ยามเช้าค่ะ ต้นนี้บักม่วงเบานะคะ เอาไว้กินส้มแบบแซ่บเลย น่าสิดกอยู่นะคะปีนี้ อะไรขาว พู้น โอ้ โอ้ย ไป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  โอ้ย แน่ๆๆ อุ๊ย ขอโทษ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  โอ้ย อืม จะมันสูนพากันแล่น เบิ่ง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  อืม <coughs> ยามมื้อเช้าพระ โอ๊ย พระผัดว่า ผู้ใหญ่บ้านก็เริ่มประกาศนั่นประกาศนี่ค่ะ สมัยก่อนนี่บ่มีประกาศเดะพี่น้อง สมัยก่อนนี่บ่มีหมากอะโหลเนาะ ตอนแม่น้อยน้อยน้อยนี่ แต่ก่อนนี่ตี ตี ตีกะลอแหล้ว ป่อง ไอ้ยามมื้อแลงค่ะ <coughs> ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปประชุมอำเภอมาแล้วเนาะ ก็สิประกาศเดะพี่น้อง ประกาศประชุม ยามมื้อแลง เรือนแม่น้อยนี่อยู่ อั่น หน้าเรือนเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ ก็สิม่วนเดะมื้อใด อั่น ผู้ใหญ่บ้านตีกะลอเนาะ นี่ยังเหลืออยู่สามสี่ดอกอยู่ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านตีกะลอป่อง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 นี่ คนก็สิมา โอ้ย จักแม่นม่วน แต่น้อยน้อยนะ แต่กี้ไฟฟ้าก็บ่ทันได้มีเดะ ผู้ใหญ่บ้านก็ยังตีกะลอมาประชุม ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมนี่แม่นอีหลีเดะพี่น้อง แต่ว่าซุมื้อนี้บ่มีเดะ บ่ได้มีตีกะลอคือสมัยก่อนนี่ค่ะ มีแต่ประกาศเอาแนวนี้ <coughs> ยามมื้อเช้า เจ็ดโมงนี่แม่นโลดละ บู๊ย มันคือแตกกองามคักแท้ ของแท้แล้วบัดนี้ ถ่ายหม้องเก่าแต่ว่าต้นไม้ก็ใหญ่ขึ้นอยู่เดะพี่น้อง โอ้ หมายถึงว่าข้าวอะก็งามขึ้นอยู่ โอ้ย แล่นมันลงมานำหยังน้อบัดนี้น้อ อย่าลงข้าวนะ อย่าลงข้าวนะ น่ะ หน้า หน้าทุ่งนั่นค่ะ ของ ของ อั่น ไอ้ที่หม้องเด็ก หมาเด็กน้อยสองตัวนี้อยู่ค่ะ พู้นน่ะ นกกินข้าวเลา นกอิหยังบุนี่ ไอ้หมาวให้กินแล้วก็นอนในกล่องล่ะค่ะ ฝั่งนี้แถวนี้อยาก อยากอันนั้นแหน่อยู่ อยากห่างแหน่อยู่ค่ะ แต่ว่าลงไปข้างล่างก็งามของเลาอยู่ค่ะ โอ้ย หมาก็ดาย